สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาริจะมาทำกับข้าวนะคะ ก็คือทำอาหารตามสั่งนะคะ ซึ่งอาหารตามสั่งที่ว่านี่ก็คือตามคำสั่งพี่บีนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูของพี่บีเขานะคะแต่ว่าเขาจะให้มาริเป็นคนทำโดยที่มาริจะทำตามคำสั่งเขาทุกอย่างเลยนะคะ ว่าใส่อะไรก่อนหลังหรือว่ายังไงนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงจะน่าทานหรือเปล่านะคะ เราไปเริ่มทำกับข้าวกันเลย โอเค เริ่มจากอะไรคะคุณพี่ What I should start from? Okay.
Cut the top off.
Cut the top off.
<clears throat>
You need to keep this or no, or just cut it off?
Yeah, like that.
ตัดหัวมันออกนะคะ
You have to clean all the junk out too.
Everything inside that.
Yep.
Ready?
Mm-hmm.
Still okay here?
Yeah, clean the ribs off and the seeds and everything.
วันนี้ทำกับข้าวตามสั่งนะคะ Oh, you ready for that, huh?
Just ready. We're gonna cook them a little bit before we cook them.
I think we boil it. Have to boil.
It says to put it
Put in
in the oven.
oven. ลูกที่สอง ตัดไส้ออกนะคะ ดึงตัดเปิดฝาออกแล้วก็ดึงไส้มันออกทุกอย่าง นี้
Mm.
เห็นไหม One more, last one. Okay. I'm done this one, and then what?
Now it says put half inch of water in that pan there.
Put the water in here.
It's upside down in that.
Upside down,
Yep.
like this.
Yep. And then put them in the oven.
And put in the oven.
Yeah.
How?
20 minutes.
And then
So I would cut the onion first, or garlic or whatever.
this is onion, just only one small onion. Cut, how to cut?
Dice them.
Or dice them. The whole thing.
Yep, whole thing.
หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ
Now turn the flame on
หั่นเป็นลูกเต๋า
and put a little bit of olive oil in.
เปิดเตานะคะ แล้วก็ olive oil olive oil น้ำมันน้ำมันน้ำมันอะไร วะ
That's good. That's good.
Is it?
Now we're going to saute the mushroom or the
Olive oil แล้วก็
onions.
Put onion มันเริ่มร้อนแล้วก็ and then put onion.
The onion in there.
Okay. Let it cook just a little bit. Couple minutes.
And then it have smell already. มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว เราก็ใส่เนื้อลงไปเลย อันนี้ก็จะใส่1 พาวนะคะ เหมือนกระทะจะเล็กไปเลย
After it's brown, put the garlic in. Yeah. While it's cooking, I would cut up the garlic and the jalapeno. And first I would add salt and pepper.
ขณะที่เรารอนะคะ เราก็ไปตัดกระเทียม แกะกระเทียม How many? How many?
Maybe three.
Three, four. กระเทียม3กลีบนะคะ กระเทียมก็หั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ อันนี้คือพริกฮาลาเพโญเขาเรียกว่าพริกฮาลาเพโญ หั่นก็หั่นลักษณะเดียวกันคือหั่นเป็นแว่นๆหั่นเต๋ามะเขือเทศเนี่ยหั่นเต๋าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น เต๋าที่เป็นชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้คืออาร์ติโชกนะคะ พอดีมารีชอบอาร์ติโชกก็จะใส่ เยอะนิดนึง นี่ก็ข้าวสวยหุงสุกนะคะ แล้วข้าวโพดซอสมะเขือเทศเนาะเนี่ยมันมีซอสมะเขือเทศ มารีจะใช้เป็น2กระป๋องสองกระป๋องเล็กนี้ อันนึงก็คือจะเอาลงไปปรุงตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงจะเอาไว้ราดหน้าด้วยนะคะมอสซาเรลล่าชีสเนาะหลังจากที่เราเอาเข้าไปในเตานะคะ ประมาณสัก 20 นาทีเพื่อให้มัน pepper เพื่อให้ตัวพริกหยวกเนี่ยสุกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาออกมารอเลยรอให้เย็น ใส่กระเทียมลงไป ก็ใส่ฮาลาเปโญลงไปนะคะพริกซอยนั่นแหละ แล้วก็ มะเขือเทศอาร์ติโชกใส่ลงไปเลย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเนาะ แล้วก็พริกไทย Italian seasoning นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเมื่อกี้มาริใส่ลงไปแล้ว ลืมนี่ก็คือตัวนี้ใส่ลงไปนิดนึงก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวสวยเรานี่แหละข้าวหุงสุก นะข้าวสวยใส่ลงไป จะใส่ข้าวโพดลงไป ซอส มะเขือเทศซอสเนาะใส่ลงไปเลยหนึ่งกระป๋อง
Put them in here.
แล้วก็ใส่ลงไปในพริกที่เราเตรียมไว้
And then pour the tomato sauce over the top.
ก็เอาใส่ในเตา Put it on เตาอบ How long?
20 minutes.
ตอนนี้นะคะผ่านไป 20 นาทีแล้วเราก็จะเอาออกมาเพื่อที่จะมาเติมมอสซาเรลล่าชีส
Mozzarella. Okay. You put it back in for 10 minutes.
10 minutes.
Mm-hmm.
แล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ
Yeah.
เย้ แล้วเราก็มากินกันเลยนะ อร่อยไหม
Mm. It's good.
Who cook?
Sugar money.
This is menu made to order, made to order, right? Made to order, but PB order.
It's good in here too.
Good.
Yeah.
นี่ special ก็คือมีพริกหยวกมีพริกแบบเนี้ยด้วยก็เลยลองทำด้วย เขาเรียกว่า Stuffed pepper, stuffed pepper.
Mm-hmm.
How to eat though?
It's good, right?
A lot better when we cook pepper first.
Yeah, right?
Yeah.
Soft.
Stop
Mm-hmm.
and not smell.
Mm-hmm. Yeah, I agree. It's good.
คือเราเคยทำแล้วเราไม่ได้อบพริกก่อน พริกเหมือนมันก็จะยังแบบกรึบๆอยู่มันก็จะแบบมีกลิ่นพริกอันนั้นไม่ชอบ แต่พอทำเราอบพริกไว้ก่อน มันก็อร่อย มันก็นิ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นพริกพี่บีกินไม่พูดไม่จาเลย
Mm-hmm.
อร่อยเนาะ
Mm-hmm.
คัดอะไรดีไหมโอ้ This one, if we use this one next time, we should do the same thing, like boil first, yeah.
Boil it? Yeah. I didn't know we'd have so much left over otherwise, you know.
Actually, I bought this for made or Thai pepper stuff, no, Thai pepper, what do you call?
Mm.
I make a green one. I eat with lime pork.
Yeah, it's good.
คืออันเนี้ยพริกเนี้ยไอพริกตัวเขียวๆเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะซื้อมาทำน้ำพริกหนุ่ม พี่บีเห็นก็เลยเอามาทำด้วยรสชาติใช้ได้ อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
มันจะมีกลิ่นเนื้อแล้วก็หอมข้าวด้วย อร่อย ดูไปชีส
Good. Good, good, good. What's up, Diggy?
พี่คิวอยู่ใต้โต๊ะ เอาหัวมาชนขา ขอกินข้าว หรือไม่ก็เล่นอะไรสักอย่างอยากมีส่วนร่วม ก็จะเอาของเล่นมาแทะแทะแทะอยู่ข้างล่าง อร่อย จริงๆมันอร่อยนะคะ มันหอมข้าว แล้วก็มันจะมีกลิ่นเนื้อนิดๆ
Yeah.
It's corn good in here too.
Mm-hmm. Yeah, it's good. We should always put corn in it.
Yeah. ปกติตามสูตรเขาเนี่ยเขาจะไม่มีใส่ข้าวโพด แล้วก็มารีเองก็ชอบข้าวโพดก็เลยลองใส่ดู มันก็ไปกันได้นะ อร่อยเลยแหละเพิ่มน้ำหนักก่อน แล้วเดี๋ยวกินเสร็จ ก็ไปลดน้ำหนัก พูดถึงน้ำหนักเนี่ยต้องลด เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมาก พี่บีขึ้น 30 พาว 30 พาวก็น่าจะ 20 กิโลกว่าๆขึ้นเฉพาะช่วงโควิด ดูแก้มหรือตุ้ยหนุ่ย มารีเองก็น้ำหนักขึ้นประมาณนั้นแหละ คือถ้าเทียบกับขนาดตัว คือปกติผู้ชายเขาก็ตัวใหญ่กว่าเราอยู่แล้วใช่ไหมพอเขาน้ำหนักขึ้นน่ะ มันก็พอๆกันน่ะ เทียบจากสัดส่วนแล้ว จริงๆเมื่อก่อนมารีใส่เสื้อผ้าไซส์ SS ตอนนี้ใส่ น่าจะเป็น XL แล้วมั้ง <laughs> ไม่ถึง L จริงๆเราก็ไม่ได้กินเยอะเนาะทำไมมันหนักขึ้นเอาขึ้นเอาก็มัน ใส่จะแก่ อร่อย อร่อยมากๆอร่อยมาก พี่บีกินจะหมดละ เห็นไหม ฉีกเยิ้มๆ
Oh yeah, it tastes so much better when you boil it.
Yeah.
True.
อันนี้ อร่อย ตามสูตรเขาจริงๆอ่ะหมายถึงว่า ของ Stuffed pepper จริงๆอ่ะเขาจะมีแค่เนื้อสับ แล้วก็ หัวหอมกระเทียม พริกไทย แล้วก็เกลือ แต่ที่เห็นมะลิคัดตัด ใส่เยอะๆแยะๆเนี่ยคือ พี่บีสูตรพี่บี สูตรเขา แต่ก็อร่อยนะ แล้วก็ในสูตรเขาก็มีนะต้องใส่ข้าว Made to order Made to order Made to my husband order
Made to my specifications.
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอิ่มอิ่มอิ่มไม่เอาไม่เอา ไปทักเขาเขาเลยบอกว่าเขาจะกินแค่เนื้อ อร่อย จริงๆสำหรับคนที่ไม่กินพริก แบบคนที่กลัวเพราะพริกหยวกมันจะมีกลิ่นมันจะไม่อร่อยอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นหรือว่าไม่ชอบทานพริกหยวกอะไรเงี้ยลองดูสูตรนี้ใช้ได้ คือ จะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นพริก มันจะหวาน ตัวพริกหยวกอ่ะมันจะหวาน โดยเฉพาะว่า เราต้มก่อนใช่ไหมเราต้มคือเราต้มก่อนให้มันนิ่มก่อนเนี่ย แล้วเราก็มาอบอีกทีหนึ่งพร้อมกับตัวสตัฟข้างในมันเนี่ย
Okay.
มันก็จะแบบ นิ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นมันจะหวานด้วย ไปแล้ว
Okay. Dingy.
พี่บีอิ่มละ อร่อย หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมากๆ สรุปมื้อนี้นะคะ อร่อย กินเกลี้ยงเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักนี่ก็คือผ่านเลยนะคะ ทานได้ เพราะมันเองก็ไม่ชอบทานผักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในการทำอาหารตามคำสั่งของพี่บีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มารีไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย